สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบผม DisCord และนี่คือเกม Minecraft ในโหมดวันพีอีกเช่นเคยนะครับผมโอเค หลังจากที่ ห่างหายไปนานนานนานนะครับ จริงๆก็แค่อาทิตย์เดียวนะครับ <laughs> ไม่ได้พูดว่านานทำไม ก็นานอยู่มั้ง โอเค เนื่องจากติดสอบนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้สอบนะครับ <laughs> ติดสอบแต่ยังไม่ได้สอบคืออะไรวะ โอเค คือ part ที่แล้วเนี่ยแน่นอนนะครับ ผมจะมาปั๊มโดริกิ ก็นะ ลงใช้ skill อะไรนะ Asus Shock ไปนะครับ โป้ม แล้วทีนี้ หอยทากสื่อสารตรงนี้ตัวรับ quest นะครับ ตายหายไปไหนไม่รู้นะครับ ผมก็เลยต้องกลับไปเอาเหล็กนะครับผม โอเคครับ เรากลับบ้านดีกว่านะครับ โอ้ย เดี๋ยวผมอาจจะ <laughs> อาจจะมีการเปลี่ยนผลไม้ปีศาจใน part นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แน่อะไรอะไรปะโท นะครับ มีอาหาร อ๋อ เรามีอาหารอยู่นี่เอง อยู่นี่นะครับผม ชืบกิน กินแง่ม โอเค เราเอาธนูเก็บไว้ก่อน ซีดอะไรเก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้จำเป็นอะไรมากนะครับผม เฮ้ย ทำไมไฟมันไม่รวมกันวะ ช่างมันนะครับ ผมเลยใส่มาจากไหนเนี่ย โอเค ผมว่าผมจะมาเอาอะไรนะ เอามาเอาเหล็ก มาเอาเหล็ก นี่นะครับ เอาเหล็ก อ่าฮะ เดี๋ยว part นี้ผมว่าเรามาปั๊มโดริกิกันดีกว่านะครับ ตอนนี้โดริกิของเราอยู่ที่ 2,460 นะครับผม เราไปปั๊มโด เอ้ย ขอ เดี๋ยวนะ ค่อยเปลี่ยนดีกว่านะครับ เรายังไม่มีผลอะไรน่าสนใจนะครับ นอกจากผลกุลกุละ ซึ่งตอนนี้ผมอยากได้ผลโลเกียมากกว่านะครับผม โอเค อะไรเรียบฮาคิ เรียบร้อย เดี๋ยวนะ วันนี้มันจะมืดแล้วนี่หว่า ขอหน่อยแล้วกันนะครับ อาซูช็อก ตูม ตายหมดเลย โอ๊ย หวัดดี ชึบ ไม่มีหอยทากเลยเหรอ เดี๋ยวนะ หอยทาก โอ๊ย ผมว่าผมไปนอนก่อนดีกว่านะครับ เอ้ย โอ้โห เกือบ มาเยอะแยะเลย สวัสดีหอยทาก โอเค โอ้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 โห โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น โอเคนะครับ เราเข้าไปนอนกันก่อนดีกว่า นอน ขึ้นไปนอน เฮ้ย ผมเสียวข้างบนมีป่ะ ไม่มีนะครับ <coughs> ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าบ้านนี้ผม ใช้ เนี่ยอันเนี้ยผมเสกเอานะครับผมบอกยอมรับเลยนะครับ ว่าตรงนี้ผมใช้ game mode 1เสกไอหินนี่มานะครับหินเรืองแสงนะครับผมโอเคเรามันได้เวลานอนกันแล้วนะครับ โอเค นอนตื่นโอเค get up ไปต่อนะครับ เราไปปั๊มโดริกิกันนะครับ ตอนนี้ เราได้นี่มาแล้วโอเค ปั๊มโดริกิไหนดูผลปีศาจสิของเรามีผลอะไรน่าสนใจ ตอนนี้ผลน่าสนใจก็มีผลโอเปโอเปนะครับผล กุลากุลาที่ดีๆหน่อยนะครับ ผลอิโตอิโตะก็ผลโอริโอรินี่ของใครไม่ทราบนะครับผม ผมว่าผมเปิดสักกล่องดีกว่านะ part หนึ่งโอเคกุญแจเอากุญแจเหลืออยู่8ดอกได้ครับได้เปิดเลยครับไม่ต้องสนใจอะไรเราได้ผลยูกิยูกิมานะครับ ก็ไม่รู้นะผลของใครผมลืมแล้วผลโอริโอริอีกแล้วนะครับเป็นผลที่เท่าไหร่แล้วก็3เยอะจังเลยนะฮะ ช่วงนี้เพื่อนๆก็อาจจะแบบติดสอบติดอะไรกันบ้างนะครับผมก็ ปกตินะครับ ก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปเพราะผมไม่ค่อยได้ว่างนะโอ้โห skill มันแรงขนาดนี้เหรอ เอาตรงไหนดี ตรงนี้เหรอเนาะนะครับผม โอเคเอาฮาคิเกาะลงมาด้วย ไม่ใช่ฮาคิเกาะฮาคิสังเกตการนะครับผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เกาะไหมไม่จำเป็นนะครับ ส่วน ที่จะได้เนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะตอนนี้เอ้า2461นะครับผมเดี๋ยวลองจะเป็น ไอ้นี่ผมจำชื่อมันไม่ได้นะแต่ผมรู้อะ ฮะquest อะไร อ๋อเรา cancel ไปก่อนนะครับ ก็ รับอีกครั้งหนึ่งอยู่นู่น โอเค ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ นี่ตีครับตี ตายดิ เดี๋ยวตัวสุดท้ายครับเหลือเค้กมันไม่ผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ะแล้วก็อ่านไม่ออกด้วยนะโอเคเฮ้ยถือว่าขึ้นโอเคโอเคถือว่าขึ้นนะครับ <coughs> part นี้เราจะปั๊มโดริกิอย่างเดียวนะครับผม finish ไป finish โอเค accept อีกรอบหนึ่งนะครับผม อยากให้มัน เอานี่ดีกว่าเอาให้มันใกล้ตายนะครับผม เอาชิบหายแล้วตายแล้วเว้ยโอ้โห ไม่เป็นไรครับ ยังเหลือไอ้นี่ครับผมเราก็ใช้นี่ตีแบบ หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง โอเคนะครับเราตีตี ตี เฮ้ยตีดิ เฮ้ยใช้ไม่ได้เหรอนี่นะครับเราก็ได้นี่มาแล้วก็ใส่นั่นตุ้ม ตายไม่ตายด้วยนะผมหมัดต่อยอะ กระจอกมากนะครับผม โอเคซึ่งตอนนี้ผมอยากได้ที่สุดก็คือจะเป็นฮาคิเกราะนะครับผม รู้สึกมันลามมาเรื่อยๆฮาคิเกราะเนี่ย คือมันดีมากเลยนะอ่ะสมมติผมใช้มือตีธรรมดาใช่ปะปุ๊บพอผมกดใช้ฮาคิเกาะเนี่ย สามารถ ตีคุมะหมัดเดียวตายได้เลยนะครับผมใช้แค่หมัดนะไม่ได้ใช้อาวุธนะเนี่ย สามารถตีคุมะตายได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองพาเลกันนะครับผม ตายหมดเลย โอ้โหเอ้ยผมขอเหล็กหน่อยนะ โอเคนะครับตัดเอ้ยไม่ใช่ตัดขุดนะครับผม โอ้โหมีแค่อันเดียวเจริญนะครับ โอ้โหเกือบ ย้ายที่เถอะไอ้หนู นะไม่ปลอดภัยแล้ว ย้ายมาตรงนี้นะครับ โอเค finish finish fin อะโอ้ต้อง cancel เพราะว่านะครับผม Mr. Fry Perky Marine อันนี้ไม่รู้นะ Iron Match แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผม โอเคมา บินสักตัวไหมแหม สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม เฮ้ยเอาหน่อยดิ หน่านิดนึงขอหน่อย เฮ้ยมันต้องเลือดรอเลือดน้อยขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เหลือเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ โอ้โห <laughs> นะผมอยากไม่ต้องบินเนาะนะครับ ตายตีตายเลยดีกว่า โอเคแล้วก็จบไปแล้วอีก จบหรือยัง finish finish ไม่ อ๋อคืออีกตัวหนึ่งแม่งลอยไปไหนไม่รู้นะครับ โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับ โอเคมา สู้กัน มาสู้กัน โอ้โหฆ่ามัน โอ้โห ตอนนี้ได้ 2,500 อ่ะผมว่าน่าจะ 3,000 นะกว่าจะได้เนี่ยนะครับผม ก็คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อหรือเปล่าไม่รู้สำหรับท่านผู้ชมนะ ผมก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผม โอเค อยากได้อาวุธแบบแรงๆอ่ะนะฮะ ปั๊บปั๊บตีตีตีเข้าไป โอเค เกปโป้อ่ะ finish finish accept อีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเค ได้มันแต่ผม ไม่รู้สิอาจจะไปหาอะไรทำนิดนึงนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็ finish ตอนนี้น่าจะได้สัก 2,500 กว่าแล้วนะครับ 2,524 แล้วนะครับผม โอ้โห เอ้ยเมื่อกี้เห็นเหล็กแวบๆเดี๋ยวนะใช่หรือเปล่า ใช่ไหมเอ่ยไม่น่าจะอ๋อนี่ไงครับผมเห็นเหล็กโอ้ตาดีมากเลยนะกินผักบุ้งเยอะเป็นวันละตันนี่ไม่เกี่ยว <laughs> พูดทำไมวะ บ้านเรา สวยสง่า นะครับ แล้วก็ X โอ้ อ้าว โอ้โห หน่อย เจอกันหน่อย เจอกันหน่อย อ้าว หวัดดีท่ะหวัดดีโจรสลัด อ่ะฮะ นี่ มันชื่ออะไรนะ เพีย เพล เพล <laughs> ผมก็ดูวันพีชถึงตอน ก็ผมก็ติดตามวันพีชอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้รู้ชื่อของทุกตัวนะครับผม ก็เลยอาจจะทำให้งงๆบ้างนะครับ เอาลองพาเลทมาสิ มาเจอหน่อย สวัสดีอาลอง อาลอง เอ้ามันตายไวจังวะ ชิวๆนะครับผม เมื่อเรามีฮาคิสังเกตการณ์นี่แบบ โอ้โห ชิวๆอ่ะ แต่ผมว่าเนี่ย เอานี่ดีกว่านะ 16 นี่กระดาษมันเดียวกันนี่หว่า นะครับ ผมว่าผมไม่กล้าใช้อาซูช็อกเลยอะนะ ใช่ไหมอาซูช็อก เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น อะไร อะไร ตอนนี้ผมมีเหล็ก เอ้ย ผมว่าผมเอาเหล็กไปเผาก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาใหม่นะครับผม ชึบ โอเค ข้ามน้ำโดด เสียว อะไรเนี่ย แชทอะไรกันเอ่ย ช่างมันนะครับผม ซึบ โอเค เดี๋ยว เหล็กเผาไหน เผา โอ้โห นี่มัน เนื้อของเรา อยู่เยอะ แล้วอาหารผมเก็บไว้ไหนวะ เดี๋ยวนะ อาหารผมเก็บไว้ ไหนอะ เก็บไว้ เอานี่ไปนั่นไป นะครับ เอ้ย เดี๋ยวผมว่าผมอาหาร เอ้ย อาหารเก็บไว้นี่ พร้อมกันนะครับผม เก็บ ฮะ เฮ้ย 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 เอาเข้ามาได้ไง เปิดประตูได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย ผมไม่รู้ ตัดไม่ไหวแล้วก็คุย โอเค ผมอ่านแชทเฉยๆนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับผม โอเค ตอนนี้อัดมาเป็นเวลาทั้งหมด 10 นาทีแล้วนะครับ รู้สึก มันผ่านไปช้าเหลือเกินนะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยากอัพมากเลยนะครับ เราลองเปลี่ยนผลปีศาจกันไหม อ่าฮะ กูระ กูระ โอ้ย เอ้ย มาได้ไง มาได้ไง เดี๋ยว มาได้ไง มาได้ไง โอ้โห เสียวเลยทีนี้ บ้านผมเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะ เปิดประตูได้ เดี๋ยวเรื่องออกเรือนี้ก็ผมว่า แน่แน่ โอ้โห ออกเรือ ถ้าจะออกเรือต้องอ้อมไปไกล มา อะไร โอ้โห มาเยอะ อะไร ทำไมมาเยอะ ไหน ใครจัดปาร์ตี้ ไหน มาจากไหนวะ โอ้โห เอาซะงงเลยนะครับ นึกว่าเริ่มเปิดใหม่ปะโถ โอเค บ้านของเรา เหล็ก ไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับผม ส่วนทอง เอ้ย ผมอยากเปิดอีกกล่องว่ะนะ ขอสักหน่อยนิดนึงนะครับผม อีกสักกล่องนะ มันหัวร้อน ฮอตเฮดเกมเมียว โฮโรโฮโร พารามิเซีย มันคือผลอะไรเอ่ย อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับผม เดี๋ยว เราว่าเราเปลี่ยนมาใช้ผลนี่ดีปะ กุระกุระนะครับผม บานี้บานี้โอเปโอเปนี่แบบอยากนะอยากนะ โอเค โฮโลโฮโลนี่ negative อ๋อ อะไรวะ อันนี้คือน่าจะเป็นผลไม้ปีศาจของ ที่ <coughs> เป็นตัวผู้หญิงนะผมซึ่งน่าจะไปถ้าผมจำไม่ผิดที่มันเป็นตัวผู้หญิงนะ ก็จะไปเจออยู่ที่ทิลเลอร์พาร์คนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า มันมีชื่อว่า Negative Hollow ใช่ไหมครับ ไอ้มันก็น่าจะใช่นะ โอเค ส่วนยูกินี่ไม่รู้นะฮะกุระโอเปโอเปนี่อยากใช้นะ อือหือ ผม ใช้สายโลเกียเลยดีกว่าปะ ยูกิยูกิถ้าจำไม่ผิดจะมี skill ปล่อย หิมะ skill ยิงหิมะนะครับผมแล้วก็ skill เป็น skill เกาะ เป็น barrier นะครับผม เปลี่ยนไหมอยากกินผลกุระกุระหรือจะเอาผลโอริโอริ นี่ผลอิโตอิโตะ อิไตอิไตทุยเห็นนะครับผม <laughs> เล่นเอง อือหือนะถุยเองด้วยกุระกุระผมอยากเปลี่ยนมากเลยว่ะ ผมไม่มีนมมาดิ ต้องทำถัง ต้องทำถัง ทำถัง โอเค เราได้ถังมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้เวลานอนของเราแล้วเช่นกันนะครับผม โอเค ขึ้นไปนอนกันระวังแน่ รู้สึกเวลาผ่านไปเร็วมากนะครับผม โอเค good night อือหือ เร็วๆ รีบตื่นสิ โอเค get up good morning แน่ อือหือ home กินอาหารหน่อยสิ โอ้โอ้โห กดผิด <laughs> ถ้าหลงไปกดใช้อาซูช็อกนี่ตาย5แล้วนะครับผม ฮอโร่ยุกิ ผมอยากกินผลเนี่ย กุระกุระ สักหน่อยไหม โอเค เอ้ย ผมว่า part เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะกินให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค part นี้ก็ปั๊ม ขอปั๊มก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค เดียวเดียวเกือบเกือบอะแฮม เก็บโป้นะครับผม ตอนนี้เป็นช่องที่5นะครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เกือบเกือบ อือหือ ปั๊บ สักครู่นะครับผม โอเค ไป จะกดอีกทำไม <laughs> โอ้ย เลือดลดอีกแล้ว โอเค มาเหมือนเดิม ไอ้หนู โอเค มาเจอกันหน่อย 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 ตี ตูด ตูดสะบัด ตก นอนตายดิ้น หวัดดี คิดว่าเป็นฮิบาริเหรอ <coughs> จุ๊บโอเค finish ตอนนี้ค่าหัวเราอยู่ที่เดี๋ยวค่อยดูนะครับ สักครู่นะฮะ เดี๋ยวเก็บตัวหัวหน้าไว้เป็นตัวสุดท้าย ตีตี เจอกันหน่อย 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 โอเค แล้ว finish finish โอเค ตอนนี้ ค่าหัวของเราอยู่ที่ 26,500 นะครับผม ส่วนเงินในตัวเราตอนนี้มีอยู่ 137,000 เบลลีนะครับผม โอเค ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนรอบข้างนี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของไมค์ช็อตแล้วก็ไมค์เบาด้วยนะครับ โอ้เก้า เกือบ <coughs> ขอกินน้ำสักครู่นะครับผม สดชื่น โอเค เนี่ยไปลองนะครับผมอิชิตันกรีนที ชาเขียวรสลิ้นจี่ โอ้โห อร่อยนะครับ เหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ โอเค มาเริ่มกันต่อเลย ตีตีตีให้หมด ตีให้หมด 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 เอ้ย เก็บตัวหัวหน้าไว้ตัวสุดท้ายดิ กิน จัดไป ตายหมดนะครับผม คลิก โอเค ตอนนี้เดี๋ยวนี่ขอดูตารางคราฟหน่อยนะครับผม เซตเทมลงไปดู ซึ่ง ถ้าผมจะกินผลโอเปโอเปนะครับผมก็ต้องมี ดาบของรอนะครับผม โอเค ในนี้ไม่มี เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิด game mode นะครับผม เพื่อที่จะเปิดให้ดูนะครับ ว่าต้องใช้อันไหนนะครับ โอเค มี game mode 1เอา game mode 1นี่นะครับ จะใช้ เดี๋ยวนะ อ๋อ อยู่นี่ ไม่ไปไกลจังวะ นะครับ โอเค เราจะใช้ดาบนี้นะครับ คิโคคุนะครับผม ฮะ เป็นดาบ ที่ มันต้องใช้คู่กับผลโอเปโอเป นะครับผม โอ้ส่วนอันนี้เขาบอกว่าให้ใช้คู่กับผล คาเกะคาเกะของโมเรียนะครับ ซึ่งสามารถตัดเงาได้ แต่ผมก็ลองใช้นะ แต่ ทำมาแค่ตัดเงามา พอตัดได้แล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม โอเค ที่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้เนี่ยมากเลยผลยามิยามินะครับผมกับผล ผลอะไรนะ ผลโกโลโกโลอ่ะ หรือเปล่าวะ ไหนอะเอ่ยผลไหน เอ้ย ช่างมันเถอะนะครับ โอเค ผมก็กลับเป็น game mode 0เช่นเคยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ทหารเรือ ทหารใจเยสเยสกำ โอเค สักหน่อย โอเค ตอนนี้มาเป็นเวลา 17 นาทีก็ได้เวลา พอสมควรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ โอเค ขอชุดครับความหล่อนะฮะ โอเคสำหรับ วันนี้พอแค่นี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ ถ้าผม cast ไม่ดียังไงเนี่ย ช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะครับ หรือแนะนำอะไรก็ หรือจะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับ ว่า cast ไม่ดีหรือเปล่าอะไรก็บอกกันด้วยนะครับ ผมจะได้เอานำไปปรับปรุง แล้วก็ให้คลิปมันดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ